ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวมาที่ร้าน จิราภาพันไม้นะครับนี่ครับ อยู่ตรง ฝั่งโรบินสันนะครับนี่ครับ มาแล้วครับนะครับ มาเช็คราคาอโกลนีมานะครับ นะครับ สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับ มาเริ่มกันเลยครับนี่ครับ ราคาอโกลนีมานะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้80 บาทจ้ะเป็นอัญมณีเงิน
80 บาท อัญมณีเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ80 บาทนะครับ
อันนี้อัญมณีแดง80 บาท
อัญมณีแดง80 บาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงาม ฝั่งนี้แล้วครับแม่ค้า
อันนี้เป็นหลักทรัพย์
หลักทรัพย์ใช่ไหมครับ
120 บาท
หลักทรัพย์120 บาทนะครับนี่ครับ ที่ร้านจิราภานะครับ
อันนี้รวยลาภ
ครับรวยลาบนะครับ
120 บาท
120 บาทนะครับรวยลาบ นะครับ ราคากันเองนะครับ
อันนี้โชคดี
นะครับ โชคดีนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับผม
100 บาท
เท่าไหร่นะ
100 บาท
100 บาทครับผม
แล้วก็มีแสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองนะครับ
80 บาท
80 บาทนะครับราคาจับต้องได้นะครับ เยี่ยมเลยครับ
อันนี้เป็นมหาเศรษฐี
ครับมหาเศรษฐีนะครับ เท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้120 บาท
120 บาท ครับผม
แล้วมีกุมารดำ
วางตรง นะครับกุมารดำนะครับ
ต้นใหญ่ๆเลย
ต้นใหญ่ๆนะครับ ครับเท่าไหร่ครับกุมารดำ
อันนี้ 200ค่ะ
200 บาทนะครับ
ข้างในก็มี
ครับ ตามแม่ค้าไปเลยครับนะครับ
สยามมน อันนี้450เป็นกระถางใหญ่ใบแฉกแล้วนะ
สยามมน 450นะครับ
อันนี้ใบแฉกแล้ว
ส่งทางออนไลน์ได้ใช่ไหมครับแม่ค้า
ออนไลน์ก็ส่งค่ะ
ครับผม
อันนี้จะใบแฉก
นะครับส่งฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะส่งฟรี
ส่งฟรีนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
สยามมน
สยามมน
สยามมน แล้วก็มีโชคเก้าชั้น
ครับโชคเก้าชั้นนะครับนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
250ค่ะ รวมส่ง
250รวมส่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โชคเก้าชั้นนะครับนี่ครับ ที่ร้านจิราภานะครับ
แล้วก็มีฟิโลมะละกอ
นะครับกิโลมะละกอนะครับ
250 บาท
250 บาทนะครับ
อันนี้เทพนิมิต
เทพนิมิตนะครับ เทพนิมิตเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้250เหมือนกันค่ะ
250 บาทนะครับ เทพนิมิตโอ้
อันนี้เศรษฐีเรือนเพชร อันนี้ก็250
ครับ เศรษฐีเรือนเพชรนะครับอู้210 บาทนะครับโอ้
250 บาทต้นใหญ่ๆ
สองต้นเลยโอ้ทำไม นะครับร้านจิราภานะครับนะครับ ครับร้านจิราภานะครับขอเบอร์โทรนะครับแม่ค้า
081
081
06
06
919
919
88
88นะครับนะครับโทรมาเลยนะครับส่งฟรีนะครับนะครับ อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
อันนี้นะ อันนี้แดงมงคล
แดงมงคลนะครับราคาเท่าไหร่ครับเจ๊เอ้ย ครับ
250 บาท
250 บาทนะครับ แดงมงคล
อันนี้นับเงินนับทอง
นับเงินนับทองโอ้กระถางโอ้กอใหญ่เลยครับเนี่ย เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็250
250 บาท
แล้วก็เป็นพวกราชินีหินอ่อน50 บาท
ราชินีหินอ่อนนะครับ50 บาทโอ้ นี่ครับเหมาะนะครับกำลังน่ารักนะครับนี่ครับ <laughs> โอ้50 บาทนะครับราชินีหินอ่อนอ๋อฝั่งนู้นนะ เยอะแยะมากมายเลยครับโอ้
อันนี้เป็นพลอยชมพู200ค่ะ
พลอยชมพู200 บาทนะครับโอ้ สุดยอดเลยครับ
แล้วก็มีสีอัมพร250
อะไรนะครับสยามอะไรนะ
สีอัมพรค่ะ
โอ้สีอัมพรครับโอ้สีอัมพรเท่าไหร่นะ
250 บาท
250 บาทสีอัมพรนะครับ เพื่อนๆ
อันนี้ก็เป็นกุมารทอง อันนี้200
ครับกุมารทองนะครับ200 บาทนะครับกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับนี่ครับ ที่ร้านจิราภานะครับ
เป็นเขาก็มี
นี่ครับ
อันนี้200 บาทรวมส่ง
200 บาทรวมส่งนะครับนี่ครับเพื่อนๆสนใจเคราฤาษีนะครับนี่ครับ
กองใหญ่ๆ
นะครับ เหมาะนะครับ นะครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับแม่ค้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ